คุณนายอ่ะ ควรจะระวังสามีตัวเองไว้ซะก่อนนะคะก่อนที่จะมาว่าคนอื่น คุณนายอาจจะติดเอดส์จากสามีแล้วก็ได้
นี่เดี๋ยวก่อนมานี่ เฮ้ยแกกล้าได้ยังไงอะฮะพูดกับพี่สาวฉันอย่างเงี้ย
วัน วัน วัน
อีตัวแค่นี้อีผู้หญิงชั้นต่ำต่ำต่ำ
วัน วันวันหยุด หนูขวัญนี่แปลก เจอเพื่อนเก่าก็ไม่ยอมบอกใครอยู่ๆก็หายไปจากงานซะอย่างนั้นน่ะ
ผมก็ว่าเขาไม่ได้ไปเจอเพื่อนเก่า
และเอคิดว่าหนูมิ่งขวัญเนี่ยออกจากงานไปทำอะไรเหรอ
ผมไม่ทราบครับนวันแต่ผมเขามีพิรุธอะ เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ เออแยกกันตรงนี้นะครับแม่
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิเอไม่ไปทานข้าวด้วยกันเหรอ
ไม่ครับแม่ผมรีบกลับออฟฟิศอะมีงานต้องเคลียร์ครับ สวัสดีครับนวัน
สวัสดีจ้ะ
อะไรกันนักกันหนานะ ที่เมื่อก่อนไม่เห็นจะขยันอย่างนี้เลย
ฮัลโหล คุณหมีเหรอ ผมขอโทษ เมื่อกี้แบตมันหมดอะ ได้สิ คืนนี้ที่เดิมนะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันโอเคบ๊ายบาย
คุณคะ ลืมโทรศัพท์ค่ะ
โอ๊ย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาดูแลดีนะคะของสวยสวยอุ้ยตายละ อะไรกันเนี่ย นางแหม่ม ทำไมฉันต้องเจอแกอีกแล้ว หมู่นี้ฉันเจอแกบ่อยเหลือเกินนะโชคร้ายจริงๆ
พูดอย่างนั้นฉันโชคดีที่เจอคุณนาย
ตาย ใครนะจะเป็นผู้ชายโชคร้ายที่ได้เน็กไทขาวๆจากแก
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าอีตัวอย่างแกเนี่ยมีปัญญามาช้อปปิ้งได้บ่อยๆ
อุ้ยนี่ วันหนึ่งเนี่ยนะคะคงต้องนอนกับผู้ชายเป็นสิบสิบรายนะคะ
ขนลุกนะคะ <laughs> ก็มีแต่พวกสังสอนเท่านั้นนะจ๊ะที่ทำได้นะ พวกเนี้ยนะอีกหน่อยก็เป็นเอดส์ตายกันหมด เพราะหมดแต่พวกผู้ชายไม่เลือกหน้า
คุณนายอ่ะ ควรจะระวังสามีตัวเองไว้ซะก่อนนะคะก่อนที่จะมาว่าคนอื่น คุณนายอาจจะติดเอดส์จากสามีแล้วก็ได้
นี่เดี๋ยวก่อนมานี่ เฮ้ยแกกล้าได้ยังไงอะฮะพูดกับพี่สาวฉันอย่างเงี้ย
วัน วัน วัน
อีตัวแค่นี้อีผู้หญิงชั้นต่ำต่ำต่ำ
วัน วัน วันหยุดหยุดวันหยุดพอแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แค่นี้ก็เสนียดติดมือจะแย่อยู่ละ อย่าให้ฉันต้องเห็นหน้าแกอีกนะ ถ้าฉันเจอแกอีกเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะประจานให้ทั่วเลยให้คนเขารู้กันหมดเลยว่าแกน่ะเป็นใคร พี่ดาไปกันเถอะค่ะ ไปค่ะ
น้าแหม่ม แหม่มเป็นไงบ้างอะครับ
สิ
คุณนายสีดารังแกน้าแหม่มเหรอ
เออ ไม่มีอะไรหรอกสิอย่าไปสนใจมันเลย น้าชินแล้วจ้ะ ไปเถอะ
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวันให้ฉันก้าวเดิน อยากพบหน้ากันสบสายตากันคิดถึงเหลือเกิน เมื่อไรความห่างเหินจะจบสิ้นลงสักที